สวัสดีครับผมสุวัฒน์เล็กทีเด็ด99ครับ
เราเคยเจอเขาทีไงไหม
ชกสองครั้งครับ
สองครั้งเป็นไงเราชนะมากี่ครั้ง
ก็ผัดแพ้ครั้งหนึ่งชนะครั้งหนึ่งครับ
โอเควันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อย
126ครับ
เมื่อเช้าเรามาเกินไหม2 ปอนด์
ครับแล้ว
ซ้อมอยู่เฮียตีเหมือนเดิม
ครับทีเด็ด
กี่วันซ้อมมา
20 กว่าวันได้
เราก็สไตล์เข่า
ครับ
คู่ต่อสู้ก็น่าจะคล้ายกันมั้ง
มวยขวาเข้ามวยมีแข้งขวา
เรา ชกมวยมาทั้งหมดกี่ร้อยแล้วตอนนี้
ก็100 กว่าครั้ง
100 กว่านะ 3 ไฟต์หลังเป็นไงผลงานเรา
ครับ ก็ชนะ ก็แพ้มาแล้วก็ชนะ
ชนะก็ถือว่าโอเคเวทนี้โอเคไหมเวทนี้มันใหญ่ไปไหมหรือมันเล็กไปหรือว่า บีบไหม
บีบครับ
บีบนะ
ครับ
คุมกี่โลนะ5 โลได้ไหมเนี่ย
5-6 โลครับเพราะว่าหนักขึ้นด้วย
อ่ะ โอเคเราเป็นคนจากจังหวัด
โคราชครับ
อ่ะบอกแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
เป็นกำลังใจผมด้วยครับผมทำเต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับผมไปขอบคุณมากน้อง มาหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรเดินดงบาสทุ่งเขาหลวงครับ
เราเจอกับเพชรพานานี่เป็นรอบที่เท่าไหร่เนี่ย
รอบที่3ครับ
รอบที่3เป็นไงเราชนะเขามากี่ครั้ง
ก็ชนะ1เสมอ1ครับ
ชนะ1 คนแล้วก็เจ้าเจ้าก่อนนะ
ครับ
วันนี้ไฟแตกหักเลยวันนี้ร้อยเท่าไหร่
113ครับเวทเท่ากันครับ
มาเกินไม่ได้ประเช้า
ก็มาเกิน.1 .2 ครับสบายสบายครับ
สบายนะเราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่101ครับแล้วไปปั้มกับค่ายพี่กับน้องเพชรสมนึกเลยครับ
อ๋อซ้อมมาเบ็ดเสร็จกี่วัน
ก็3 ถึง 4อาทิตย์ได้ครับ
เราสูงเท่าไหร่
173นิดๆครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
55ครับ
ปีนี้อายุ
20ครับ
ชกมวยมาเท่าไหร่ถึง100ไหมเกินไหม
ถ้าความเป็นจริงก็เกินอยู่ครับ
เกินอยู่นะเราเป็นมวยฝีมือหรือมวยไง
ครับ ก็ฝีมือมวยเข่าได้ครับ
เพชรผาด่างเขายังไงสไตล์ยังไง
อ๋อสไตล์มวยเข่าครับวงในครับ
มวยเข่านะความสูงความยาวสูสีนะเอาเราสามไฟหลังเป็นไงผลงานเรา
ครับ ก็ชนะเสมอแล้วก็แพ้ครับ
ก็มีครบทุกอย่างวันนั้นล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ครับ 110 114ครับก็ต่อให้ปอนด์นึงครับ
วันนี้ร้อย
113เท่ากันครับ
เท่ากันวันนี้นะ
ครับ
เอาละเราเป็นคนจากจังหวัด
ชัยภูมิครับ
อ่ะฝากไว้ครับเชื่อหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิแล้วก็ FC เพชรเดินดงนะครับวันเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับคู่รองครับ
โอเค